กิจการงานของท่านงานส่วนตัว คือหน้าที่ในการศึกษาธรรมะ หน้าที่ในการศึกษาไตรสิกขา หน้าที่ในการเผยแผ่พระพุทธศาสนา ท่านได้รับภาระการศึกษาบางส่วนช่วยคณะสงฆ์ การปฏิบัติธรรมในทางคณะสงฆ์ ทั้งชีวิตทุ่มเทชีวิตไม่มีเวลาที่จะปฏิบัติหรือว่าดูแล เพื่อซ่อมแซมร่างกายของตนเองให้เข้มแข็ง ก็มีลูกศิษย์ลูกหาแต่ในที่สุดแล้ว ธรรมะก็คือธรรมะตามที่พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดง ซึ่งในที่สุดสภาพร่างกายที่ถือว่าใช้มานานแก่งอมคร่ำคร่า เป็นรังแห่งโรคเป็นสภาวะที่เปื่อยพัง และเป็นของเน่าไม่สามารถที่จะทนทานอยู่ได้ ผลสุดท้ายท่านก็เป็นไปตามสัจธรรม ท่านได้ถึงแก่มรณภาพไปแล้วทีนี้ปัญหาก็มีอยู่ว่าเราจะทำอะไรกับท่าน แต่ขอสรุปได้ว่าเมื่อร่างกายของท่านได้ดับสลายไป พวกเราที่อยู่ข้างหลังควรทำอย่างไรขอเฉลยว่า 1 ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ 2 จัดการสลายร่างอันปราศจากวิญญาณให้กลับคืนสู่ธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมดังเดิม ประการแรกที่บอกว่า ต้องทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้นั้น ตามที่พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่าปุญญานิปรโลกัสมิง ปฏิฏฐาโหนติปานินันติ ซึ่งในมีแต่เพียงบุญเท่านั้นจะเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลายในโลกเบื้องหน้า คณะสงฆ์พร้อมทั้งศรัทธาสาธุชนจึงพร้อมใจกัน ในการบำเพ็ญกุศล ทักษิณานุปทาน เพื่อประมวลเอาทานศีลภาวนา สัมมาปฏิบัติทุกประการตั้งเป็นกองกุศล ทำบุญอุทิศให้แด่พระเดชพระคุณหลวงปู่ ที่เราเรียกกันโดยทั่วไปนั่นก็คือหลวงปู่มี ชื่อเดิมชื่อหลวงปู่มี แล้วก็ใหม่ก็คือพระเดชพระคุณพระราชมงคล พระราชมงคลวัชรินทร์ ซึ่งก็หมายความว่าบุญที่เราจะเสริมเพิ่มเติม ส่งให้พระเดชพระคุณได้เสวยสุขสมบัตินั้น อยัญจะโขทักขินาทินนาสังฆามิสุปฏิทิตา ทีฆรตังอิตายัสสะฐานโสอุปกปติ ทักษิณาทานที่เราได้ตั้งนั้นไว้ดีแล้วนี้ในหมู่แห่งสงฆ์ ทักษิณาทานนี้ ก็จะสำเร็จเพื่อประโยชน์เกื้อกูลต่อบุคคลผู้ล่วงลับดับขันลงไปโดยฐานะที่เหมาะสม ที่เรื่องนี้เรียกว่าเราจะต้องทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้มรณภาพอันได้แก่พระเดชพระคุณพระราชมงคลวชิรินทร์ของเรานั่นเอง ประการต่อมา เมื่อถึงเวลา ก็ได้จัดงาน พระราชทานเพลิงศพในการออกเมรุ ประกอบพิธีในการสลายร่างของท่านให้กลับสู่ธาตุดังเดิม สู่ธาตุดินธาตุไฟธาตุน้ำธาตุลม ดังเดิมเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลาย ได้ตั้งใจ ในการบำเพ็ญอุทิศส่วนกุศลไปให้แด่พระเดชพระคุณนั้น ก็มีเหตุจากคุณธรรมในข้อที่ว่าความกตัญญูกตเวทีนั่นเอง ความกตัญญูกตเวทีผู้รู้ พระคุณของท่านกตเวทีผู้รู้แล้วก็ตอบแทนคุณท่าน ด้วยวิธีทำบุญเข้าหลักตามที่พระพุทธองค์ทรงแสดงไว้ว่า เอสาภิกขเวสัพปุริสภูมิ ยะทิทังกตัญญุตากตเวทิตาดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ความกตัญญู ในที่นี้ ท่านทั้งหลาย เรียกว่าเป็นพื้นฐานของคนดี ดอกไม้สวยๆดูที่สีคนดีดูที่ความกตัญญูกตเวที เหตุฉะนี้ท่านจึงสอนว่า กตัญญูรู้คุณท่านสำคัญนัก นี้เป็นหลักคนดีมีครบถ้วนตอบแทนท่านให้งามตามสมควร คนดีล้วนใจมั่นกตัญญู กิจอันเป็นกุศลทุกประการที่คณะสงฆ์และศิษยานุศิษย์ ในฝ่ายคฤหัสถ์ ก็ได้บำเพ็ญให้เป็นไปโดยอาศัยน้ำใจของทุกท่าน ที่จะทำให้ดวงวิญญาณของพระเดชพระคุณท่าน พระราชมงคลวชิรินทร์ได้ยังรู้ และรับทราบและก็อนุโมทนาดังที่อาตมาภาพได้แสดงพระธรรมเทศนานี้ อิมินากตปุญเยนะด้วยอำนาจแห่งสัพพกุศลบุญบารมีทุกประการ ที่พระเดชพระคุณพระราชมงคลวชิรินทร์ ครั้งมีชีวิตอยู่ที่มีชีวิตอยู่ได้บำเพ็ญไปแล้ว ให้เป็นไปอย่างอเนกอนันต์อย่างอเนกประการพร้อมทั้งสัพพกุศล บุญกุศลทุกประการที่คณะสงฆ์จังหวัดสุรินทร์ และศรัทธาสาธุชนจังหวัดสุรินทร์ได้บำเพ็ญ ให้เป็นไปในหมู่แห่งพระภิกษุสงฆ์ทั้งหมดทั้งมวลนี้ จงรวมกันเป็นตบะเป็นพลวปัจจัยสนับสนุนส่งเสริมเพิ่มพูนกุศลบุญราศีธรรมบันดลให้ดวงวิญญาณ ของหลวงปู่พระเดชพระคุณหลวงปู่พระราชมงคลมุจรินทร์ ได้เสวยวิปากสมบัติอันเป็นทิพย์ใน ด้วยบุญฤทธิ์นี้จงทุกประการ อันหนึ่งคุณงามความดีที่ทุกท่านได้บำเพ็ญให้เป็นไป จงเป็นปฏิพรย้อนให้ทุกท่าน ปราศจากทุกโศกโรคภัย ปราศจากภัยพิบัติอันตรายทุกประการให้ถึงซึ่งความไพบูลย์งดงามในชีวิต หน้าที่การงานอาชีพครอบครัวทุกครอบครัวโปรดอยู่เย็นเป็นสุขทุกประการมีความสมหวังมีความประสงค์จำนงสิ่งใด ขอความประสงค์จำนงสิ่งนั้นจงสำเร็จโดยพลัน จงสำเร็จโดยพลันจงสำเร็จโดยพลัน สมดังมโนรสความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการโดยทั่ว ทุกท่านทุกคน แสดงพระธรรมเทศนาในปรูปจินนกถา มาพอสมควรแก่เวลาและเนื้อหาทุกประการจึงสมมุติยุติลงคงไว้แต่เพียงนี้ เอวังก็มีด้วยประการและเช่นนี้